ขึ้นสาเร็จได้ถาตัดสินใจเอาชนะสามอย่างในตัวเหาอย่างที่หนึ่งคือเอาชนะการพัดมือพัดวันพัดไปเรื่อยๆอาเสียเ็ดตัวนี้ละมือนี้เออเอาไว้มือหนาวก่อนจะเห็ดเฮ้ยมือนี้บพรท่านผอมโอยมือนี้ลูกคอยยังหายเออมือนี้ฟัวคอยยังบพรท่านหวานหายเห็ดอาเดี๋ยวมือนี้ไปกินเหล่าก็โมก่อนมือนี้มีสังสรร์มีเฮฮาปติบูพาเห็ดเขาเอาชนะตัวนี้ได้ลงมือเห็ดเลย อันที่สองอันที่สองให้เอาสนะความขิดว่าคอยบบมีเงินแล้วคอยบบเหตยังเหตยังบบได้คอยบบมีทุนแล้วคอยอเห,ย,เหยังบบได้ให้เข้าใจว่าทุ่นใจสําคัญที่สุดสมมุติบางคนบ่มีคําถามก็เออเพียงหน่อว่าเอาคันสมมติบบมีเงินเจ้าเจ้าสิข้ขายสินค้านี่เจ้าขายได้อยู่ไสเนาะเจ้าสิขายสินค้านี่จะเอาอยัางมาขายถ่ายถ้าบ่บมีบอนให้ขายเนาะมาขายอยู่เพอร์เฟคไรเลย พอว่าเออบุญเพ่งจะมีให้เจ้าขายเนาะขายเฟอร์เฟคไรจะมีให้เจ้าขายเจ้าทดลองตลาดก่อนเจ้าทดลองในการลงมือเหตุของเจ้าก่อนเจ้าขายได้เอาต้นทึ่นนะมาเอาเอาเอากำไรส่วนต่างนมาเป็นต้นทึนเนาะเอากำไรส่วนต่างนมาเป็นต้นทึนคือเจ้าบ่ต้องลงลงลงทุนจักกีบเนาะแต่เจ้าเอาใจของเจ้ามาลงเต็มร้อยทื่นใจมันสําคัญกวัวทืนเงินเสมอ เนาะในโลกออนไลน์เสมอมันมีหลายเส้นทางที่จะเปิดใจให้เขาที่จะเปิดให้เขาไปกวงไปต่อได้เสมอเขอแต่ใจเข้าเต็มรลอยเขอแต่ใจเข้าเห็นอย่างบ่หยุทธอย่างเนาะ อันที่สามคือให้เฮ้าโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เฮ้าต้องการอยากเป็นสมมติว่ามือนี้เฮาต้องการอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตมันอาจมีลอยความคิดมันอาจมีพันความคิดมันอาจมีหมืน่นมีแสนมีหลานความคิดทีมาต่อต,อตานพอวันยั้งเพราะว่ามือนี้เฮาเพียงคิดอยากประสบผลสําเร็จแต่เฮายังบ่ทันได้ประสบผลสําเร็จฉะนั้นสิ่งที่เฮ้าเคยหลมเลวมาก่อนมันจะมาค่อยตอกย้ำเฮ้าเสมอว่า เจ้าเห็ดไปบบได้ดอกเจ้าเห็ดไปบ่อันสําเร็จดอกสำโบน้าเจ้ามีแหวดร่องเจ้ามีสังคมทีบอกว่าเจ้าจะไปหาเห็ดน้าแนวแบบนั้นเจ้าจะไปหาเห็ดน้าแนวจังสันมัตสิบเห็ดให้เจ้าประสบผลสําเร็จและที่สําคัญที่สุดคนไก่สิทธิ์หรือครอบครัวของเจ้าบ่เคยเห็นเจ้าประสบผลสําเร็จข้าเจ้าก็จะเตือนรืยควนเป็นห่วงข้าเจ้าก็จะบอกโดยควมแบบบบอยากเห็นเจ้าเจ็บอีกก็คือยาเห็ดยาไป วุ่นวายถาใจจะบวละยังประมาานี่นะที่เจ้าจะบอกแล้วเขากับโมเมกันไปเองว่าเออแม่นแล้วข่อยบุคคยเหตุประสบผลสำเร็จคนก็จะบวเ,เหตดเนาะฉะนั้นเป้าไม้ของเฮามันจะบ่มาหาเฮ้าถาหากมือไดที่เฮาบนลงมือเหตดและเฮาบ่โฟกัสเฮาบลล่ลำรีลำไรน้ำมันตลอดมันจะบ่มาหาเฮ้าเด็ดขาดฉะนั้นทื่นใจสำคัญที่สุดคนที่บ่มีทื่นเงินอย่าว่าว่าเจ้าบ่มมีทื่นเงินแล้วในมือน,นี้อย่าเอามาเป็นขออ้างเพราะทื่นเงินเหตุห้เฮ้า ไปต่อบรैกไก่เท่าทื่นใจที่ห้ามี